สวัสดีครับรอง
ครับผม
เป็นไรพ่องแต่ว่าไปแอลด้วยกันรู้สึกเป็นไรพ่อง
อ๋อก็ไม่อย่างครับ
แล้วก็ไอ้ไอ้น้องท่านมันสนใจอะนะลองนะ มันโพสต์เข้ามามันบอกว่าอัน คือคือมันอยากดูอันการทำงานมันเป็นใดอะนะลองนะไอ้น้องไอ้น้องท่านนะ
อ๋อครับครับครับ
โอเค แล้วเสร็จแล้วลองพอตึงสองส่วนไปไรพ่องส่วนนั้นพี่กุลทองก่อนเป็นไรพ่อง พี่กุลทองวิจารณ์กัน
อืมบ่ได้ก็ก็บอบอบได้ดูละเอียดครับดูผ่านผ่านก็
อืมใช่กะดูดูผ่านผ่านเนี่ย
แตกต่างขึ้นมานิดหน่อยครับบ่ได้เก็บรายละเอียดถ้าว่ามันแป๊บเดียวผ่านกวาดสายตาไปบ่ได้ดูอย่างนักหนาว่ามีเวลาแค่ ดูสักดูสักหนึ่งนาทีเท่านั้นมั้งเพราะนั้นก็ได้อย่างว่านักขนาดนั้นหรอกครับได้แต่กวาดสายตาภาพภาพพอมันก็
เออ
บ่หกขึ้น นั่นเองครับ
ผมใช้เวลาสามวันนะนะ
บ่หกขึ้นนิดหน่อย สักสิบเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์นั่นละมั้งนะนั่นความรู้สึกที่ดูโดยเนี่ยโดยเวลาสั้นนะครับ
ถูกต้อง มันมันกับไปอันอ่ะเพราะอย่างมันไปอันอ่ะนะลองนะอันที่หนึ่งก่อน
อ่า ครับครับครับ
มุมมองสายตาที่มันมีเกิดขึ้นน่ะนะลองนะแสแสดงว่ามันเริ่มทะลุเข้าไปแล้วไงลองเข้าใจเนาะ มันเริ่มโล่งเข้าไป
อ่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ว่านะครับความเอาเอาให้เวลามันมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากจากที่มันหกเขาเปิดทำคนเดียวนะครับท่านทำเขาจะเอาความงามเอาเอาสาระของมันอะอย่างผมให้ความสนใจสาระของมันต่างหากแต่นั่นมันก็
ถูกต้อง
เอ่อมันไปถึงไหนนะเพราะตอนนี้ไอ้มาเล่นเรื่องสื่อมันก็ใช้เวลากับสื่อเยอะ เราจะมุ่งไปตรงนี้เพราะเรื่องอื่นๆเรามั่นใจเราทำได้อยู่แล้วนะแต่แค่คุณออเดอร์มามันก็สั่งนะอย่าไปทำตรงไหนยัง ยังไง จ้าง ไอ้จ้างถามนั่นนะครับ เพราะว่าคนที่ผมมีความรู้เรื่องนี้ก็บอกว่ามันมาจากตัดคอมันมาจากนั้นเขาบอกรู้เรื่องหรอกครับเพราะในคนนอกนะครับมันก็หลักการเดียวกันนะเหมือนกับคนที่เขาไป ถ้าถ้าใครจะ walk in เข้ามาในเรื่องไม่เรื่องพวกนี้โดยที่เขาบ่มีพื้นอย่างเลย เอากับ เป็นคำถามทั้งนั้นนะครับเชิญต่อครับผมมีอย่างครับ
แล้วเสร็จแล้ว
สำหรับผมก็อยู่กับไอ้มาสามปีแล้วครับพอจะมีความรู้เรื่องนี้ในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งก็ถือว่ารู้นักครับเชิญครับ
ของพี่วิเชียรล่ะ
ของไอ้วิเชียร ของไอ้วิเชียรก็ยังยังอย่างที่บอกอะเปิ้นเปิ้นเปิ้นไปไปป้าเปิ้นปีก่อนเปิ้นกู้เรื่องนี้กับผมแล้วผมกับเก็ตไอเดียแล้วเพราะหลักของเปิ้นก็ยังคงเดิมแต่ปีนี้เปิ้น scope มายังหมู่บ้านใกล้เคียงพื้นที่ใกล้เคียงสถานที่ก็มองมองตัวเองอะฮะเปิ้นขี่จ้างอยู่เปิ้นก็ให้เปิ้นดูเปิ้นขี่ควายอยู่ก็ให้เปิ้นดูแลควาย ต้องก็ดีกันนั่นนะครับ
นะก็คือมุมมองของลองเนาะ แล้ว
ใช่ครับก็ผมก็มองแค่นั้นอยู่เพราะว่าถามว่าจะไปขนาดไหนก็มันก็ต้องรองงบประมาณนี้อย่างต่างๆนะฮะมาทำมาทำพ่อว่าเปิ่นทำคนเดียวกับจ้างไทยใหญ่มาคนหนึ่งนะ
โอเค เออ
ก็ดูแลต้นนั้นอย่างเปิ่นบอกว่าปีแล้วมีข้อมูลนะมูลข้อมูลการมาสู่ก็มีเจ็ดแปดร้อยแต่เปิ่นบอกว่าให้ใช้สักสองสามร้อย ที่สุดมันก็จะต้องเอามาใช้เทคโนโลยีอย่าไปใช้ความจำอย่างเปิ่นมันเป็นไปได้หรอกครับเทคโนโลยีก็เอามาทำข้อมูลให้มัน ดูแลได้กับคนทั่วโลกนั่นแหละใครสนใจเข้ามาดูมาดูกับทำข้อมูลให้ดีอย่างเงี้ยครับแค่นั้นครับเชิญครับ
โอเคแสดงว่าลองยังไม่เข้าใจที่ว่าจะต้องเขียนแผนงานของเปิ้นเตือนนะ แผนงานของเปิ้นไปอี้ลอง
เขียนแผนงานนี้ต้องไปอู้กันครับเพราะว่าผมดูกิจกรรมเปิ้นมีสามอย่างแค่นั้นเองอะครับจะไปเชื่อมต่อจากวัดก็ไปกับเราฮะกิจกรรมของเปิ้นมีสามอย่างนะฮะเอาเทคโนโลยีมาเก็บข้อมูลนั้นมันก็ต้องใช้เงินนะฮะ
เออ คืออี เออ
อันที่สองต้องใช้คนที่เข้าใจไปช่วยทำเป็นละออนหรือเป็นแผนกันแล้วแต่นะฮะอันที่สามพัฒนาพื้นที่ของเปิ้ลนะฮะจะไปเชื่อมโยงกับหมู่บ้านนั้นอันที่ อันที่สองนะพัฒนาอันหนึ่งเก็บข้อมูลสองพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นนะฮะและอันที่สามก็คือไปเชื่อมโยงกับวัดนะฮะที่ว่าครับ ตามกิจกรรมครับ
แส แสดงว่าลองยังไม่เข้าใจความมุ่งจุดมุ่งหมายจ้ะนะ
กำลังกำลังดู ครับ
เอา เออ อูเสียอะไรอย่างถ้าอูเสียอะไรอย่าได้อูต่อ
ครับ
คือคือ
มีมีสามอย่างนะคร่าวๆคุยกันตอนก่อนครับเพราะว่า
คือ
เพราะว่า
คือของผมเนี่ย
อย่าเป็นโครงการที่ไปเชื่อมโยงกับท่องเที่ยวอย่างต่างนะครับเป็นเรื่องของพวกท่องเที่ยวแต่ว่าเปิดทำของเปิดให้ดีแล้วทำข้อมูลให้ดีทำสถานที่ให้ดีมันก็สามสี่อย่างสามอย่างที่คุยกันนะฮะ
ผม อัน
จะเป็น โอกาสทางด้านไหนครับผมครับ ครับ
อันคุณอ้ออู้อย่างฟังคุณอันตอบคุณอ้อก่อนไหม
กำลังทำกับข้าวกันอยู่ครับกำลังทำกับข้าวกันอยู่หาไอ้กระดูกหมูที่เอามาแช่น้ำให้มันให้มันคลายตัวนั่นเองครับ
โอเค โอเค
เชิญต่อครับ
เจียนต่อได้เนาะโอเคโอเคคือครับแสดงว่าลองมาเข้าใจจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเปิ้ลนะนะจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของเปิ้ลนะนะครับมันโยงมาจากเชียงดาววันนี้ผมจะวันนี้ผมจะอู้กับเปิ้ลแล้วไก่ปลาเปิ้ลขึ้นเชียงดาวแล้วนะลองนะ
พี่อ้อย
เอ่อปลาขึ้นเชียงดาวก็คือว่าไอ ของเปิ้ลเนี่ยของเปิ้ลเนี่ยทำกฎธรรมชาติของมันอยู่แล้วลองเข้าใจเนาะ กฎธรรมชาติก็คือ
อันนี้อู้ถึงไอ้จ้างอ่ะ
อ่ะดูถึงงานเอ่อไอไอวิเชียนครับไอวิเชียนไอวิเชียน
อ๋อไอวิเชียเนาะอ๋อวันนั้นเปิดไปเชียงดาวเลยกะ
เออไม่ใช่เดียวกันแสดงว่าลองยังไม่เข้าใจเลยแต่คือ
เอาผมหูข้อมูลเพราะว่าเจ้านั้นพอกู้ข้อมูลเอาหมายความว่าคนผมหูมาอู้กันกับคนหู
ที่ลอง บอบอบอ
คนหูก็คือคนทำ
คือลอง
คือผมไง
ลองทำอยู่แล้วแต่
รู้อย่าง
แต่แต่ลองทำอยู่แล้วแต่ลองอ่าลองงาน ลองอ่าไปขมวดเรื่องนี้ไปเรื่องอื่นอีการทำอะนะลองนะเอาแผนของที่ลองอะนะ เอาเอาแผนของงานการทำของลองที่ลองเขียนที่ว่าส่งถึงวิไลนะอันนั้น เอาเอามาแนบได้เลย นะครับการแนบก็คือแนบเป็นนี่ครับ ก๊อปปี้แล้วต่อยอดก็คือว่าประเดี๋ยวนี้นะความหมายก็คือว่าธรรมชาติที่เจียงดาวที่ผมผมก็ดีรองก็ดีนะครับอาจารย์ตีพลก็ดีไอ้เปี้ยวอาจารย์ก็ดีไปพอกันเนี่ยนะลองนะ ผมต้องการสื่อง่ายๆก็คือว่าสื่อ กฎธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วในประเทศนี้นะลองนะในประเทศนี้ กฎในประเทศกฎของงานในประเทศนี้ความหมายก็คือว่าเป็นต้นก็เป็นดอกลองเข้าใจเนาะมันมีนักกว่านี้นะอันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นลองมาจะอธิบายตรงนั้นอธิบายตรงนั้นเดี๋ยวผมจะปาให้เปิ้นไปอธิบายของเปิ้นรายรายละเอียดของเปิ้นแต่ว่าเขาเขียนแผนงานง่ายๆ เขาอ่านง่ายๆคร่าวๆก็คือว่าเขาไปก๊อปปี้ธรรมชาตินะลองนะก๊อปปี้ธรรมชาติที่อันที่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 เจียงดาวเนี่ยนะที่เจียงดาวหรือในประเทศนะ ลงมาของที่คุณวิเชียรเปิ้ลเนี่ยนะลองนะ ที่อันอันที่ของ คุณวิเชียรเปิ้ลเนี่ยก็คือก๊อปปี้แล้วต่อยอดก็คือว่าเออเปิ้ลมีอีนะแล้วเสร็จแล้วก็อัน แน่นอนเอามัดติดต้นไม้น่ะนะเอามัดติดต้นไม้น่ะนะลองนะมันบ่สามารถจะอันจะเอาไปขายได้เพราะอย่างเพราะว่าเวลาจะขายต้องตัดกล้วยไม้ต้นไม้แล้วเอาไปขายอันนั้นมันมีอย่างเงี้ยกันเข้าใจเนาะเหมือนที่อันที่
ถ้าถ้าถ้าทีมทีมของไอ คือเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยใช่เขาต้องเอามาพัฒนาในระบบการดูแลนะฮะ
ตาน่ะตาน่ะตาน่ะเพราะว่าเปิ้น
แต่ว่าทีมของ ไอวิเชียนที่ ของเปิ้ลเกี่ยวของเงินของพระเทพอย่างนั้นอ่ะมันเป็นทีมบ่ได้อ่ามีมีส่วนหนึ่งที่เอาไปขยายให้ชาวบ้านเปิ้นซื้อคนนักท่องเที่ยวซื้อไปเลี้ยงไปดูอย่างนั้นมีครับ
เปิ้น อันเดียว เดียวรายละเอียดอ่ะนะ
ครับแต่ถ้าไปถึงขั้นอุตสาหกรรมก็คือทำอย่างอ้ายครับกับคนละทีมน้อยหนึ่งถ้าพูดถึงนะ
เออเออ
คือตอนมัน
พิมพ์เดียวกันครับพิมพ์เดียวกันพิมพ์เดียวกัน ในโครงการพระเทพ
ไอ้มองทีมเดียวกับผมมองคนละทีมเพราะผมผมผมอู้นี่เหมือนกับว่าวัตถุประสงค์ของตรงนั้นแต่ถ้ามาวัตถุประสงค์ของเขาก็ต้องขยายเป็นที่ว่าแต่มันก็คือ cover คนที่จะซื้อก็คือนักท่องเที่ยวที่
เออลองลองไปอู้เรื่องการขายแล้วบ่ใจนะลองนะลองไปอู้เรื่องการการธุรกิจบ่ใจเพราะเพราะนั้นบ่เดียวเนี่ยเขาอู้ถึงว่าอันที่หนึ่งก่อนกฎของธรรมชาติมันเป็นต้นกับเป็นดอกก่อนนะลองนะ
ลองให้คนไปซื้อ
กฎ
ก็อันนั้นเราจบว่าว่าว่าเปิ้ลมี invention แล้วไงเรียบร้อยมันเป็น
ต้องจบไง เออไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ in invention แล้วความคนละความหมายกันลองอันนี้คนละความหมายกันครับมันไปถึง
เป็น เรื่องของเปิ้ลไง
invention เด้อ นะครับมันไปถึง invention เด้อนะแค่กฎครับ
พูดถึงของไอวิเชียนเปิ้ลอ่าไม้แล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องอู้ อู้ถึงไอ้วิเชียรเปิ้ลนะนะลองนะ อันนี้ผมกำลังอู้ถึงไอ้วิเชียรเปิ้ลที่ที่ที่โทรหาลองเนี่ยอันผมก็คิดว่าลองก็คงไปเปนะก็เลยว่าโทรก็โทรหาลองเนี่ยเพื่อเนย้ำกับลองว่า ของไอ้วิเชียรเนี่ยนะอู้ถึงกฎธรรมชาตินะลองนะ กฎธรรมชาติที่เป็นต้นก็เป็นดอกถ้าสมมุติจะทำให้มันเกิดธุรกิจเกิดขึ้นน่ะนะก็เอามาใส่กระถางคือมันคดอยู่ในกระถางเหมือนวิไลเกษตรสับปะตอง
อันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจนเพราะผมก็อ้ายชัดเจนตั้งแต่อ้ายชนะมาแล้วก็บอกว่าของเปิ้ลนั่นเล่นเอามามัดต้นไม้
ที่ โอเค
อยู่ที่ห้าน่ะที่ว่าเจ็ดแปดร้อยแล้วเหลือสามสี่ร้อยนี่เปิ้นอ้วนวาเนี่ยก็เราได้บอกฮู้ข้อมูลก็ยังแย่อยู่เลยก็เลยที่ว่าอันหนึ่งถ้าจะเอามาทำข้อมูลก็เอามาเก็บข้อมูลที่ชาติตัวเปิ้นอย่าไปใช้ความจำมันบ่ได้หรอกเปิ้นก็อายุแปดสิบแล้วเนาะเอาเอาคนใหม่คนรุ่นใหม่มาช่วยทำข้อมูลแล้วกับเวลานั้นก็ดูในมือถือดูในอย่างก็ชัดชัดชัดเห็นภาพเอออยู่ตรงไหนเนี่ยคือมันชัดเจนไงฮะอันนั้นอันนั้นผมชัดเจนในเรื่องกิจกรรมนี้แล้วครับ
นะอันนี้ก็คือกฎธรรมชาติอ่ะนะลองนะบ่คืออันเขาไอ้กฎธรรมชาติตัวเนี้ยอันไอ้ชนะก็ดีไอ้คุณวิเชียรก็ดีรองก็ดีผมก็ดีอาจารย์ตีพลก็ดีละอ่อนก็ดีนะนะไปดูเขาบอกสามารถไปเปลี่ยนแปลงกฎธรรมชาติได้เพราะเพราะมันเป็นของมันอยู่แล้วลองก็จะเนาะเพราะมันเป็นเช่นนั้นเองของมันลองก็จะเป็นต้นก็เป็นดอกเป็นเช่นนั้นเองของมัน
เหมือนกับไอ้วิเชียรเชี่ยวชาญไม้ ไม้นั่นฮะของไอ้ก็เชี่ยวชาญยกตัวอย่างที่เอาไปไว้บนดอยนั่นแหละ ชัดเจนไหนโนบิเล่นั่นแหละแล้วของเปิ้ลก็มีของเปิ้ลนั่นแหละแต่ไอ้กับมีความรู้นักที่เปิ้ลยอมว่าถ้าเอามาดูแลรักษาเนี่ยเอามาดูแลจัดการในเชิงพาณิชย์น่ะต้องยกให้ไอ้ผมชอบเปิ้ลก็คงเข้าใจอยู่ครับเชิญครับ
โอเคเพราะนั้นว่ากฎของธรรมชาติเขาจบแล้วนะลองนะเพราะว่าจบแล้ว
ครับครับ
วิไลเกษตรยังไปบ่ถึงเตื้อนะครับอันที่หนึ่ง
ครับ
กฎของ
อันนั้นก็ชัดเจนแล้วครับ
กฎของเวลานะนะกฎของเวลาต่อมาเรื่องกฎของเวลาเนี่ยนะเวลาที่มันเป็นอยู่นะนะ ตอนอันเวลาของมันมันมีสี่ชั่วโมงนะลองเนาะมันแจ้งมืดแจ้งมืดแจ้งมืดของมันเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของกฎของเวลาเมื่อกฎของเวลาแล้วปุ๊บ ไอ้ปรากฏว่า ไอ้การศึกษาที่ไปวางไว้ที่วิไลเกษตรสัมปทองเนี่ยนะลองนะเขาเขาเน้นตลอดเวลาว่ามันเป็นเรื่องของกฎของเวลาเนอะคุณจะต้องรีบทำความเข้าใจกฎของเวลาเนอะ จนกระทั่งผ่านออกไปผ่านออกไปนะนะงานในในงานที่ว่า งานไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยหันชัดเจนก็คือว่าไปถึงตรงนั้นอ่ะนะเขาก็บ่เข้าใจเด้อกฎเวลาบ่เข้าใจนะลองนะ หนึ่งกฎธรรมชาติบ่เข้าใจกฎเวลาบ่เข้าใจมาถึงกฎของสมองนะลองนะกฎสมองอันสุดท้ายกฎของสมองที่เฮาไปอู้กับไอ้วิเชียรหรือว่าฮือไอ้วิเชียรไปสื่อว่าเฮ้ย ทำอ่าทำอาชีวะแล้วปุ๊บมันบ่สำเร็จเว้ยเพราะพอไอ้พอสอตีพลเจาะจิตอ่ะนะ เป็นถึงนายกสภาอาชีวะภาคใต้อ่ะนะคุมสิบกว่าสถาบันยังไม่สามารถเข้าไปได้ แล้วก็มาถึงในเรื่องของราชมงคลอ่ะนะลองนะราชมงคลมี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 อ่านกิจกรรมอยู่คือว่า ราชมงคลที่มันมีกิจกรรมอยู่นะครับปรากฏว่า เอาเข้ามาทำนะครับมันก็บ่เข้าใจแหมเพราะนั้นว่าราชมงคลก็ดีอาชีวะก็ดีบ่สามารถเข้าใจตรงนี้ได้เขาก็เลยกระโดดเข้าไปว่าเฮ้ย เอาอีกกันแล้วกันพี่แม่โจ้น่ะนะขอแม่โจ้นะซึ่งว่ามันน่าจะใหญ่อันเหมือนอาชีวะเราลองเนาะมันน่าจะใหญ่เหมือนราชราชมงคลน่ะนะสุเขามันบ่ใหญ่จะเอี้ยน่ะนะ น่าจะทำได้ง่ายเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปแจมอ่ะนะลองนะ มีแม่โจ้รุ่นสามสิบสองก็พี่พี่วิเชียรนี่รุ่นอะไรลองจำได้ก่อน
เพราะผมไม่ได้มีโต๊ะ
โอเคพี่พี่วิเชียรมารุ่นสามสิบสี่ อาจารย์ดำมารุ่นรุ่นสามสิบเจ็ดอ่ะนะลองนะ แล้วเสร็จแล้วดรบุญธามก็ไล่ไล่ไล่ไป กิจกรรมตึงหมดอ่ะที่มันมีการ disrupt disruption disrupt เท่ากับ survival ที่ที่เขาอู้กันว่าการอันการมันมีการไอเกิดดับเกิดดับเกิดขึ้นเนี่ยนะจะหันการเกิดดับเกิดดับเกิดขึ้นก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มันมีเกิดขึ้นก็คือว่าคุณจะต้องทำงานก่อนนะทำงานคุณจะต้องเข้าใจเรื่องของกฎของธรรมชาติกฎของเวลาแล้วก็กฎของสมองคุณถึงจะเข้าใจแล้วเราก็ใช้เวลาพัฒนาไอ้เปรี้ยวอาจารย์ใช้เวลาไปถึงสองบะบะบะสองอาทิตย์อ่ะนะแต่เขาบอกเขาว่าหนึ่งเดือนอ่ะนะลองนะจนกระทั่งว่าสามารถพัฒนาว่าเออ ไอ้ละอ่อนรุ่นใหม่ทำได้ถ้าสมมุติเขาวัน เขาแนะนำคือเขาเดินโดยการที่ว่านำเอาเทคโนโลยีนำใจ นำใจนะลองนะ เทคโนโลยีก่อนแล้วก็ใจตัวก้นใจอันที่สองและกายอันที่สามนะครับ แล้วมันถึงจะเข้าใจตรงนี้ แล้วเขาก็พยายามจะอันจะพัฒนาของละอ่อนนั้นวิไลเกษตรสัมปตองเนี่ยนะลองนะลองก็ดีผมก็ดีอาจารย์วานก็ดีพอไอ พอเอ่อพออย่างเหรอชื่ออย่างเหรอ จำแล้วพออย่างเหรอ
สุรศักดิ์
พอสุรศักดิ์ก็ดีนะนะฮะร่วมวิจัยตัวกันมาเขาบอกว่าผอ ผมทำตั้งแต่อันผอเจริญเป็นผอมาแล้ว รองสนอมันเป็นรองสนอรองเอ่อรองผอวิไลเกษตรกรรมมาแล้วจะส่งมอบเพื่ออันจะส่งมอบเพื่ออันวิไลเกษตรนะสัมปตองวิไลเกษตรไอตกรรมสัมปตองตอนนี้ไปก็ดูแลตัวเองกันแล้วกันเนอะ เขาส่งเขาอันมาถึงปุ๊บเขาก็ส่งแต่ปรากฏว่าเปิ้นบอกเข้าใจลองเข้าใจเนาะ บอกเข้าใจ บอกเข้าใจกฎของธรรมชาติกากฎของเวลากากฎของสมองกาเนี่ยนะ จนกระทั่งมาปีนี้ปีสุดท้ายผมก็มาเลยสรุปว่าเออ เขาเขาขี้ค้านเขาหมมีเวลามานั่งสอนหมดนี้ละอัน คือ สัญชาตญาณของงานความเห็นแก่ตัวเนี่ยนะลองนะมันมีอีกครับสัญชาตญาณที่มันมีเกิดขึ้นนะนะลองไปฟังพระพุทธทาสอู้อย่างสัญชาตญาณเนี่ยความหมายสัญชาตญาณ คน
ได้ฟัง
พืช
ฟังนิดๆหน่อยๆ
คนสัตว์พืช มีสัญชาตญาณเหมือนกันนะนะลองนะ คนสัตว์พืชมีสัญชาตญาณเหมือนกัน แล้วเสร็จแล้วก็สัญชาตญาณถ้าถูกพัฒนาแล้วจะเป็นโพธิ ถ้าบ่ได้พัฒนาจะเป็นกิเลสลองเข้าใจเนาะ อันนี้ก็คืออันคือคือที่เขาว่าสัญชาตญาณสัญชาตญาณย้ำครั้งแรกครั้งแรกเขาเข้าใจหรอก เขาอย่างเขาบ่เข้าใจเพราะจะไปเข้าใจได้หรอทุกคนไม่เห็นแก่ตัวเหมือนที่อัน พี่พี่วิเชียรมันอู้น่ะ เปิ้นมอบเงินมาคือแต่แต่ห้อมหูนะห้อมไปตัดสินลองเข้าใจเนาะแต่ว่า เปิ้นมอบเงินมาสิบกว่าล้านแล้วบอกมาฮื้อเปิ้นนะนะแต่บ่แต่เฮาหูเมื่อแต่บ่แต่เฮาหูเฮาบ่ได้สนใจเพราะผมก็บอกว่า ผมไปยุ่งกับรายละเอียดของการตัดสิน ผมยุ่งอย่างเดียวก็คือว่าประเด็นเนี้ยผมมีความเชื่อมั่นอย่างเดียวว่าเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้เขาเขายืนคำนี้นะ ลองว่าเขายืนคำนี้ถูกต้องก็ครับยืนคำนี้นะถูกต้องก็
ครับ
เมื่อเขายืนคำนี้ถูกต้องแล้วปุ๊บเขาหันว่าเทคโนโลยีมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้เขาก็เลยบอกว่าเออไปอู้กับแม่โจ้กันว่าประเดี๋ยวนี้นะแม่แม่แม่โจ้รุ่นทั้งหลายเนี่ยนะรุ่นอาจารย์ดำก็ดีรุ่นพี่วิเชียรก็ดีรุ่นพี่สมเด็จก็ดีรุ่นสเปะสเปซรุ่นนะที่ของแม่โจ้ทั้งหลายที่มันมีเกิดขึ้นเนี่ยนะคุณไปรวมกันกำว่าเฮ้ย ถ้าอยากคืออัน agro industry agro industry ลอง ลองคือลองลองเข้าใจความหมายตัวนี้ใช่ไหม agro industry คือผลิตตลาดจัดการเนาะลองเนาะ
ครับ
เพราะนั้น agro industry อย่างเดียวใจบ่ได้ในยุคปัจจุบันนี้จะต้องมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะที่เขาย้ำนักย้ำหนาการคิดวิเคราะห์แยกแยะนั่นแหละมันมันไอในสายสายเกษตรมันมีในสายของนั้นมันจะไปอยู่ในสายของจุฬานะลองนะที่อาจารย์เกตก็ดีต่างๆคุณจะต้องเชื่อมกันระหว่าง สมองซีกซ้ายและซีกขวาคือมันเกิดทักษะว่า มาทางซ้ายเขาก็คิดแบบซ้ายมาทางขวาก็คิดแบบขวาอันนี้ก็คือเป้าหมายที่จะเดินเกิดขึ้นนะนะลองนะ เมื่อเป็นอันเกิดขึ้นแล้วปุ๊บอันประเดียวเนี่ย อัน ลองนะที่ของพี่วิเชียรนะนะ ลองอ่าลองเอาอ่าแผนงานที่ลองงานเขียนเขียนส่งนั่นนะดีแล้ว เพียงแต่ไปแก้ไขคำอู้หน่อยกันแล้วกันก็คือว่าประเดี๋ยวเนี่ยนะ เอ่อก๊อปปี้ไอ้ก๊อปปี้และต่อยอดของอันของอันนั้นก็คือว่าไอ้เฮาอู้ถึงว่ากฎของธรรมชาตินะลองนะกฎของธรรมชาติ เวลาเนี่ยเฮาอู้ก็ถึงกฎของเวลาอันนี้สองอย่างแล้วก็กฎของสมองก็คือว่าคนลงมือทำอ่ะนะถ้าคนมาลงมือทำอ่ะนะกฎเวลามันจะบหันเหมือนที่ละอ่อนรุ่นเนี้ยที่ที่มันทำกันนะนะฮะมันพยายามจะแสดงแล้วเขาก็บอกว่า สู่เขาหูก็เวลาสู่เขาอัน สู่เขาไปเนี่ยการนะเปิ้นไล่สู่เขากลับนั่นแหละโดยที่ว่าสู่เขาบ่ฮู้สาเหตุว่าสู่เขาทำทำบ่ได้พ่ออย่างไรสู่เขารู้สึกได้พ่องมันก็บอกมามันบอกว่าไดก็ลองขอย้ำกันมันบอกว่าได
ครับก็เขาอ่านได้ว่าเข้าใจเขาจะต้อง จะฟังผมมาไล่ ไล่ทำตัวนี้แต่บอกจริงๆว่าตอนนี้ยังไม่ได้แพ้เตอนะฮะแต่ว่ายัง
เออไม่ใช่ใช่เราอ่อนมันบอกว่าไดเฮาเฮาเฮาไม่ได้อู้ถึงลอง
รายละเอียดถ้าเก็บถ้าเก็บตรงนี้ฮะได้ฟังหนึ่งรอบแล้วถ้าไอ้ส่งเทปที่อู้กับผมที่ว่าไอ้เจตนาของไอ้ส่วนที่เสริมเข้าไปตรงนี้ฮะเพราะว่าตอนนั้นคร่าวๆนั้นเองฮะยังไม่ได้มานั่งแต่ถ้าว่าตอนนี้เร่งทำให้ครูหวานนิดหน่อยครับโครงการครูหวานยังไม่ได้เดี๋ยวก็จะเอาวันนี้เลยฮะ
แล้ว มันมีอยู่ใน YouTube อยู่แล้วลองเข้าใจเนาะ คือบ่ต้องทำใหม่
ครับก็ผมไม่ได้ไปเปิดไงฮะไอ้จะส่งมาถ้าเกิดว่ามันมีเพราะ
โอเค อ่ะลองลองถามอาจารย์วานก็ได้
ผมไอ้มีลืมไปถ้าสมองไปเรื่องอื่นนะครับครับ
เออลองถามอาจารย์วานก็ได้ถามพี่กุลทองก็ได้คือเขาไปเอาตรงนั้นนะครับเนาะรายละเอียดตรงนั้นอ่ะ
ครับได้ครับครับ
ผมผมมีเวลามานั่งทำตรงนั้นแต่ว่าผมมีเวลาจะบุกไปทางหน้า
เข้าใจง่ายไง
ครับ
เหมือนกันนั่นแหละคือคือผมจะต้องนั่งนั่งแล้วก็ฟังแล้วก็สังเคราะห์ออกมาเป็นตัวหนังสือครับว่าอ่านกับไม่ได้เกิดหรอกครับเพราะว่าเราจะเอามาแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เอาเจ็บรายละเอียดแต่ว่าพอจะว่าปุ๊บปั๊บจะทำได้ส่งไปมันแบบเป็นตามนั้นหรอกครับมันจะต้องนั่งเคาะตัวหนังสือมาแล้วยิ่งผมก็จ้าตัวนะฮะเขา เข้าใจที่ฝากมาเรื่องของที่เอาพจน์ทั้งสามอย่างในมาใส่ในในหลักฐานเหตุผลอย่างนั้นแล้วแต่ที่จะเขียนเข้าไปแต่ผมพูดที่แค่กิจกรรมเฉยๆ
โอเคเพราะฉะนั้นว่าผม
ก็เป็นหลักการเดียวกันมากกว่าครับ
วันวันนี้ผมเข้าเข้าใจละผมจะเอาคลิปที่เขาทำกับเดียวเนี่ยนะลองนะเอาฮือพี่ชนะเปิ้นดูอ่าพี่พี่พี่วิเชียรเปิ้นดูตัวนะว่าเออพี่วิเชียรนะ จะเขียนมาได้หรอกถ้าสมมุติว่าพี่พี่แบบไปทำความเข้าใจ ในกฎของธรรมชาติคืออย่างเนี้ยนะเพราะว่าพี่พี่วิเชียรอธิบายน่าจะดีกว่าผมอธิบายเพราะอย่างก็เพราะว่าพี่วิเชียรไม่ได้อยู่ในรายละเอียดที่ลึก ของผมอยู่ในรายละเอียดที่ลึกก็คือว่าผมป้าจ้างไปดูนะผมป้าจ้างไปดูจ้างคิงไปดูก็หากำบายเนาะ อัน คิงว่าหางเงาหรือว่าอันไอไผ่เงาอย่างที่เขาอู้กันนะนะแล้วสารในเวลาเดียวกันนะเป็นได้พ่อบหันไอ้จ้างมันก็ไปพอนะลองนะ แล้วเสร็จแล้วมันบอกว่าเฮ้ยตะวาเนี่ยลองนะมันหลังจากที่มันพอกับผมปุ๊บนะฮะ มันกลับมามันบอกว่ามันทำทัวร์ถ้าทำทัวร์ม่วนเฮ้ยเพราะอย่างเพราะว่าถ้าเริ่มได้หลักการก็คือว่า ไอ ประเทศเฮาเนี่ยขาดการคิดวิเคราะห์แยกแยะบ่เฮ้ยเนาะเพราะว่าทุกคนนะนะเอาเป็นภาษาแต่ของของคิงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นภาษามันเป็นของจริงที่ตั้งอยู่อ่ะคิงพยายามจะคือหาทำเขาเข้าใจว่ากฎธรรมชาติก็คือมันเป็นของมันมันไม่ต้องไปคิดอย่างลองเข้าใจ ตาหน้าที่ของตาคือดูหน้าที่ของหูคือฟังอันนี้คือกฎธรรมชาติของ วี เอ เค ไอมาถึงอ่ามาถึง พี เอฟ ซี อันที่ว่าเขาจะใช้สมองอันสมองส่วนหน้าคิดคิดได้ใดในเมื่อว่ายังหูเตื้อมันเข้าตั้งหูกาอ่าก็ก็อัน P อ่า พี เอฟ ซี กาอย่างนั้นนะนะลองนะที่รายละเอียดตรงนั้นเข้าไปเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นรายละเอียด
อาจจะได้ส่งคลิปมาเดี๋ยวผมจะได้นั่งฟังรายละเอียดแล้วก็ท่านอย่างละเอียด
เอออันทำทำเสร็จเรียบร้อยลองลองสงสัยอย่างลองถามอาจารย์วานกับอาพี่กุลทองได้เลยเพราะว่าผมส่งไปคือ
ได้ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวถ้าผมไปเริ่มทำได้ผมจะมีติดอย่างปัญญาเอื้อนเขาเนาะ
ผมส่งไปคือเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเอิญเขาแล้วถือว่าเขา
ไปไปเดินหน้าไปเรื่องได้ต่อไปนะครับ
เขาถามมาได้ปุ๊บเขาก็ตอบกันเนาะโอเคเนาะลองเนาะฝากกรรมนะครับ
ครับครับครับ
โอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับลอง